สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคาโคกระบือตลาดนัดบ้านเทื่อม อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่เก้าเดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับพี่น้องมื้อนี้ สิพามาอัปเดตราคาโคกระบือให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับเบิ่งนะครับ ราคามื้อนี้มันสิถูก สิแพงส่ำใดนะครับพี่น้องเดี๋ยวเขาไปรับชมนำกันก่อนสิเขาไปรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้อ้ายทิตนำในเด้อครับพี่น้องเขาไปรับชมกันได้เลยครับ เบิ่งควายเผือกนะครับพี่น้อง สวยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นไปไสนะครับพี่น้อง นะครับควายเผือก อันนี้ก็น่าจะเวียดนามซื้อแล้วนะครับพี่น้องนะครับ เบิ่ง ไปเบิ่ง เรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปสอบถามห้อยเบิ่งนะครับพี่น้อง
โบราณนะครับ น้ำชากาแฟของเจตุมาตุโก
อันบ่ได้เอามาบ่อ้าย
ฮอด
ของงามอยู่พี่
จากน้ำฮอดน้ำชากาแฟกันซะก่อน
แม่ลูกนี่เนาะ
แม่ลูก
แม่ลูกนะครับ
เพชรลำโขง
อ่านผสมไว้เพชรลำโขงบ่
ลูกสาว
โอ้ลูกสาวเพชรลำโขงเนาะ ลูกสาวเพิ่น ลูกที่ใดครับ
ลูกที่สาม
ลูกที่สามนะครับพี่น้อง
ครับ
จักเดือนแล้วเนาะเนี่ย
ลูกมันจะได้ปีขวบพอดีกลุ่มผ้านี่แหละครับ
อืมนะครับ
ลำโขงในใบมัน
อ๋อครับได้ปีขวบนี่เนาะ
เออครับครับปีกุมภา
ปีนะครับแม่เพิ่นผสมแล้วบ่
แม่สวมแล้วครับ
ผสม
บันบัน
บ้านๆเนาะ
เออคุ้ยคุ้มคอคอคุ้มสี
ได้จักเดือนแล้วเนาะนี่
สามเดือนกว่า
ได้สามเดือนกว่านะครับหนาคม นะครับสูงหลายปานใดเนาะนี่
ร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้านะครับพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองพันบาทนะครับพี่น้องเบิ้ง เอานะครับนาดีนะครับ นาคมนะครับ เบิ้งนะครับพี่น้องถ่าย ถ่ายเบิ้งเงาหาง
แม่ติดมูลาหน่อยนึงอยู่ดอก
แต่แต่ลูกเพิ่นนี่สวยเนาะ
ครับลูกงามลูกงามลูกเก่ง
ทรงลูกสวยลูกงาม นะครับ
ลูกอัศจรรย์เลย
ลูกทรงลูกเก่งดี เปิดไว้สามหมื่น
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพันใส่โคมต่อไป นี่เนาะ
มันมีแตะกล้วยมุน
นี่คุ้ยนี่โคมนี่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นครับ
สองหมื่นบาทลูก
ตัวนั้นสองหมื่นสี่
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ตัวตัวนั้นตัวเมีย
ลูกตัวผู้ นะครับเบิ่ง คุ้ยบ้านๆเนาะนี่เนาะ
ครับครับไว้ก่อน
นะครับ สูงก็สิประมาณร้อย
ตัวนี้ร้อยสามสิบครับตัวนั้นสามสิบสอง
ร้อย ร้อยสามสิบสองตัวนั้นเนาะ
ครับ
อันนี้แม่นี่สูงร้อยสามสิบกว่า นะครับแม่นั่นก็จะสูงร้อย สามสิบนะครับลูกตัวแม่เนาะ
ครับลูกตัวเมีย
เปิดไว้เท่าไหร่ครับโคมเนี่ย
ตัวมันตัวนั้นเศร้าสองครับ
สองหมื่น สองหมื่นสองเนาะ
ครับสองหมื่นสองตัวนี้สองหมื่น
สองหมื่นสอง ตัวนี้แม่ลูกลูกตัวผู้สองหมื่น
ครับ
เบิดแล้วเนาะ
เบิร์แล้วครับ
ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามหกสี่
สามหกสี่
เจ็ดเก้าแปดเจ็ด
เจ็ดเก้าแปดเจ็ด
ห้อยโอคือเก่า
ห้อยโอนะครับพี่น้องเอาโชคโชคกันหมานครับ เบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง เอาแม่บ่ได้มาบ่มื้อนี้ โอ้แม่สาวน้อยนี่เนาะ แม่สาวน้อยสวยๆนะครับ อันเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดได้สิบเก้า
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเนาะแม่สาวนะครับเพิ่นเป็นสายใดเนาะแม่
สายเลือดสาย อ่าสาย
ลูกพ่อใดเนาะ
แบบอันอิหยังก่อ เก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญเนาะ
อืม
อายุประมาณจักเดือนเนาะนี่เนาะ
เจ็ดแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือนนี่เนาะเบิ่งโอ้ครับพี่น้อง ลูกเก้านะครับสูงกับประมาณร้อยยี่สิบกว่านะครับ เบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำโอ้หลังหลังงาม เอา กำลังเบิ่ง นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็แม่
เก้าพันหมื่นเก้า
หมื่นเก้านะครับเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
หนึ่งหนึ่งห้าสาม
หนึ่งหนึ่งห้าสามนะครับเบิ่ง
จ้า
เบิ่งไทยนะครับไทยใหญ่ๆ
อ่า
เงาหางใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ครับสวยๆเลยแม่นี่เอามาตัวเดียวบ่แม่
แม่นค่ะตัวเดียว
ครับเอา โชคโชคกันหมานครับ
ค่อยเลี้ยงค่อยเลี้ยงจ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ไปเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับห้อย อันนี้ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
แม่ครับ
ตัวเมียนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่นอแม่นี่
หมื่นหกครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทแม่สาวหน่อยเนาะลูกพ่อใดเนาะ
ร้านเบิ่มครับ
หลานเบิ่มเนาะหลานเบิ่มอายุจักเดือนแล้วเนาะ
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนนะครับพี่น้อง ส่วนสูงกับประมาณ
ร้อยเศร้า
ร้อย ร้อยเศร้านี่เนาะ นะครับพี่น้องเอา เบิ่งหน้าตาตาแต้มแจ่มจ้ำโอ้เขาสวย แม่นี่หลานเบิ่ม แข้งขานะครับพี่น้อง
เบิ่งไข่ครับ
ถ่ายเนาะเอา เบิ่งไทยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไทยจักหน่อย นะครับ เบิ่งไทยเงาหางนะครับพี่น้องเอา
งามครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
หมื่นหกครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกสองสี่
หกสองสี่
สองเก้าสองหนึ่ง
ฮะ
สองเก้าสองหนึ่ง
สองเก้าสองหนึ่งเนาะ เอาห้อยมาจะใส่เนาะ
ครับบอครับ
ทาบอเนาะเอามาตัวเดียวบ่ครับ
ครับผม
โชคโชคกันหมานครับ ไปเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง
หมื่นหมื่นหกได้รอมัน
อัน สวัสดีครับพ่อ อันนี้แม่ลูกบ่ครับนี่ นี่ลูกเพิ่นบ่ครับนี่ โอ้ลูกเพิ่นด้านนี้เนาะนะครับลูกเพิ่นนะครับ ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่ ตัวผู้นะครับพี่น้อง อันเพิ่นเป็นสายแดนอลูกเพิ่นนี่เนาะ ลูกเจ้าไม้นะครับพี่น้อง ลูกเจ้าไม้ ลูกที่ใดเนาะ ลูกที่สองนะครับ อันลูกอันแม่เพิ่นผสมแล้วบ่ ได้เดือนเดือนนะครับสูงหลายปานใดเนาะแม่เพิ่นนี่ ร้อยสี่สิบห้าเบิ่งครับพี่น้องลำโตตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนโคมแม่ลูกนี่เปิดเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นเก้านะครับพี่น้องเบิ่ง สวยๆเลยครับพี่น้อง ตาแต้มแจ่มจ้ำทรงลูกสวยลูกตัวผู้นะครับลูกเจ้าไม้นะครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
หนึ่งแปดหกเก้า
หนึ่งแปดหกเก้า มาแต่อันอำเภอใดครับกุมภาวาปีนะครับพี่น้อง นะครับ สนใจก็
ต่อได้
สนใจก็โทรเข้ามาเนาะ ห้าหมื่นเก้า
ต่อได้อีก
ต่อรองได้อีกเนาะนะครับพี่น้องเบิ่ง
ต่อไปรถ
ครับ ต่อรองได้นะครับมาเบิ่งเอา
ต่อไปตั้งหาหมื่นรถ
ครับ <laughs> ต่อจนได้กันเนาะ ครับพี่น้องอันนี้แม่นี่เด้อพ่อ
แม่นี่มัน เป็นหลักคนไปทางไหนคนนั้นไม่
ของพ่อโชคโชคกันหมานครับพ่อ
ครับครับ
แม่นี่ของพ่อบ่ครับ
ครับผม
แม่นี่เขาเปิดเท่าใดพ่อ
เปิดไปหมื่นสี่ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทสายใดเนาะ
เพชรอุดรเลย
สายเพชรอุดร
ครับ
นะครับสายเพชรอุดรนะครับเป็นแม่สาวน้อยนะครับอายุจักเดือนแล้วเนาะ
ว่ามันสิบเดือนบ่ครับ
ได้สิบเดือนนี่เนาะเบิ่งนะครับพี่น้องหัวโหนกๆสีดอกเหล้า อ่างๆนะครับพี่น้องเบิ่งไทย ไทยนะครับพี่น้อง เบิ่งไทยนะครับ พ่อฝากเบอร์โทรไปเนี่ย
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
เก้าศูนย์เจ็ดสอง
เก้าศูนย์เจ็ดสอง
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด เปิดไว้เท่าไหร่ก็พอ
เปิดไปสิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อยนะครับ มาเบิ่งเอาสนใจก็โทรเข้ามาหาพ่อเนาะมาแต่บ้านใดพ่อ
คุณพ่อว่าครับ
กลุ่มพะว่าคือกันนะครับพี่น้องอ่ะโชคๆกันหมานครับพ่อ เอา เบิ่งมาเบิ่งกันค่อยหน่อยนะครับ ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวผู้นะครับสายใดนอนนี่
ไว้สองปี
ควาย
ตัวไป
สองปีอยู่บ่
บ่ละ
ห้วยจักเดือนครับนี่
เว้ย สี่หาเดือนนี่ละรุ่นนี่
สี่ห้าเดือนนะครับสายใดดอนนี่เนาะ บ่รู้เนาะโอ้ หัวโหนกโหนกหน้าสั้นๆลำตัว
ถังแก๊ส
แน่นๆนะครับพี่น้อง ลำตัวแน่นๆ อืมเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
เอาหมอหมอเอาหกพัน
หกพันบาทนะครับต่อรองได้
ต่อรองได้
เอา
บอลต่อเอาห้าพันหา
เอาห้าพันหาเลย ลดลงให้เลย
อ้าว
เอา ฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกหกศูนย์
หกหกศูนย์
แปดแปดสองศูนย์
แปดแปดสองศูนย์ มาเบิ่งเอาน้ำห้อยนะครับสนใจกระโทรเข้ามานะครับพี่น้อง เท่าไหรครับห้อยก่อน แม่ลูก
บ่เยอะกับน้องไหม
โอ้เย่กับน้อง อันนี้ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียสายไดนอนนี่เนาะ
ตัวน้อยนี่ลูกเพชรแซ่บไหม
ลูกเพชรช้ำเปิดไว้เท่าไหรครับนี่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้านะครับอายุจักเดือนแล้วนอน
ตัวเมีย ที่เขาเจ็ดเดือนนี่ละเจ็ดเดือนนี่ละยังไร
เจ็ดเดือนนี่เนาะป้าถ่ายใหญ่ๆนะครับ ถ่ายใหญ่ๆเงาเงาหางใหญ่นะครับเบิ้ง
หัวโต
หัวใหญ่ๆหัวหนกๆนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้อบักใหญ่เนาะ แข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องเอา มาเบิ่งแม่มาเบิ่งเอี่ยเพิ่น อันนี้สูงหลายปานใดครับตัวนี้
ใหญ่มันรอยซีผา
สูงร้อยสี่สิบห้าเอี่ยเพิ่น
บวก ท้องบัก กล้องสยาม
ทองกับกล้องสยามได้จักเดือน
สองเดือนแล้ว
สองเดือน
ประกันท้องให้พ่อ
ประกันทอง
ตรวจได้มักตรวจตรวจได้
ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้านะครับพี่น้องเบิ้ง โอ้ลำตัวดีนะครับเอา
วัน ตัวคือมีใบวะ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เอากันไปอีนี่ดิ
มีท่องหรือบ่
เออ กล้องสยามเนาะ
เบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ขันอยู่ไก่บ่ต้องโทรมาเด้อ บ่มีปัญญาไปส่ง
ยก <laughs> เอาอยู่ไกลบ่ต้องโทรนะครับเอา ครับ เออ
ลังเทียมันอยู่ไก่ไหม
ให้ข้าเจ้าโทษเนี่ยครับเอาโชคๆกันหมานครับ
ถ้าเพิ่นมาเอาก็ได้ว่า
เออ
โอ้ถูกไปแซ่บ
เอามาเบิ่งแม่ลูก
เสื้อถูกไปแซ่บ
ห้อย
สองสามตัวเลย
ตัวนี้
เดี๋ยวเบิ่งไปใหญ่ๆเข้าใกล้
เปิดเท่าไรครับห้อย
เนาะ
ห้อย
หัวใหญ่เลย
สองหมื่นสามครับ
แม่ลูกบ่ครับ
ครับ แม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับแม่สูงหลายปานใดเนาะ
บอ
ซะเนาะขายซะเนาะย่านเจ้าขายผม
ร้อยสามเอ่อ
ร้อยสามสิบนี่เนาะนะครับลูกที่ใดครับมัน
ประมาณลูกที่สองนี่แหละครับ
มันเพิ่นเป็นสายใดเนาะลูกเพิ่น
บ่รู้นะครับพ่อบ้านบ้านนี่แหละครับ
พอบ้านๆเนาะเบิ่งนะครับพี่น้อง เบิ่งลูกเพิ่นนะครับลูก โอ้ทรงลูกสวย หน้า หนกหนกหัวหนกหนก นะครับ นะครับเปิดไว้เท่าใดก็ครับ
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพัน
ต่อรองได้
ต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองเจ็ด
จ้ะ
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
แปดหนึ่งสองสาม
แปดหนึ่งสองสามห้อย
ครับผมห้อยจ่องครับ
มาจากบ้านไหนเนาะ
บ้านบานครับทาบอ
ทาบอเนาะ
ครับผม
ครับโชคโชคกันหมานครับ
ครับผม
มาเบิ่งเอานะครับสนใจก็โทรเข้ามาครับพี่น้อง โชคโชคกันหมานครับ ตัวต่อไป เอามาเบิ่งแม่นี่นะครับแม่ลูกสวัสดีครับห้อย
สวัสดีครับ
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้สายใดนอนลูกเพิ่น
เป็นลูกของกระทิงผู้ครับ
ลูกกระทิงผู้นะครับอายุจักเดือนแล้วเนาะ
มันหกได้เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนี่เนาะ
ครับ
ลูกที่ใดเนาะ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองป้าดลูกสวยเนาะทรงลูกสวยนะครับ
ครับ
ส่วน
สายเขา
สายเขา สนใจอยากเอาไปจับสัตว์นี่งามๆเลยครับพี่น้อง นะครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบผสมแล้วบ่เนาะแม่เพิ่น
แม่ก็ผสมพ่อเก่าแหละครับ กระทิงผู้คือเก่า
อ๋อผสมกับกระทิงผู้ได้จักเดือนแล้วครับ
ได้สามเดือนครับ
สามเดือนนี่เนาะ
ครับ
แม่ลูกนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดต่อรองได้เนาะ
ครับ
สี่หมื่นเจ็ดนะครับสี่หมื่นเจ็ด
แม่นแสนรู้ครับ หวัดดีเป็นพัก
โอ้แม่วัดดีเป็นโอ้นะครับพี่น้องเบิ่ง
ดีโซ่เด้อ อา
แม่วัดดีเป็นนะครับพี่น้องโอ้ หูเนาะ
รู้ครับ รู้รู้
โอ้หูวัดดีได้ครับพี่น้องสั่ง
ฝึกแล้วครับ ฝึกเรียบร้อย
ฝึก ฝึกเรียบร้อยสั่งได้
ครับ ครับ สั่งได้
นะครับ สี่หมื่นเจ็ด
ครับ
นะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
แปดห้าแปดเจ็ด
แปดห้าแปดเจ็ด
ครับ
โชคโชคกันหมานครับ
ครับผม
ท้องลูกสอง
เดี๋ยวมาสวัสดีครับพ่อ
ครับพอเว้นกล้วยงามครับ
หอกเบนควายงามเอามาหลายอยู่เนาะ
งานมาเลยหอยเนี่ย
แมนเบิดหอยอ้นต้นเตี้ยนนะครับพี่น้อง
ครับงามๆเนี่ย
ครับมาเริ่มแม่นี่
ครับแม่ท้องครับแม่ท้อง
แม่ท้องนะครับท้องได้จักเดือนแล้วครับ
ท้องเก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือนนะครับสูงหลายไปไหนนอนนี่แม่นี่
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า
แม่น
เพิ่นเป็นสายใดนอนนี่
ก็เห็นสายเพชรอุดรนี่แหละครับ
สายเพชรอุดรนะครับ
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับแข้งขาเอือบักเผาใหญ่ๆลดได้หลายเนาะโทรเข้ามาครับพี่น้อง
ครับผม ต่อรองได้ลดได้หลาย ครับผม
เบิ่งนะครับ
หน้าตาดีเขาตัวกันสั้น
หน้าตาหน้าคมๆครับ
ขวัญอัตลักษณ์ม่ามครบเลย
เอาตัวต่อไปครับพ่อ
ครับเนี่ยลูกสาวเพชรสยามสาวน้อยครับ
ลูกสาวเพชรสยาม
ครับสิบห้าเดือน
ปาด ท่าใหญ่ๆ อายุได้สิบห้าเดือนเนาะ
หนาหนาต่ำต่ำ
สูงหลายไปไหนนอนนี่เนาะ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวก
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกท่าใหญ่ๆเงาหางใหญ่ๆ
เอกสารครบเลย
นะครับ เอกสารครบนะครับเบิ่ง
ครับ
หน้า หน้าตาแต้มแจ่มจ้ำ
ครับผม
หัวหนกๆนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
สี่หมื่นห้าพันบาท
สี่หมื่ ห้าพันบาทนะครับ แม่สาว สวยๆอ่ะตัวต่อไปครับ
นี่ก็แม่สาว
นี่ก็แม่
อายุซ้ำกัน
แม่สาว อายุ
สูงร้อยสี่สิบด้วยนะ
สูงร้อยสี่สิบบาท
อายุอายุอะไรกัน
แข้งขานะครับ สูง
ลูกเก้าเจริญ
ขาสูงจนเทินขาบักใหญ่
ครับ
นะครับหน้าสวยๆ
ลูกเก้า ครับ
ซ้ายได้เนาะครับนี่
เก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับเบิ่งเอา นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สี่หมื่นบาท
สี่หมื่นบาทนะครับ พี่น้องต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
นะครับ เบิ่งถ่ายมัน
ขาดีขาดีแข็งดีขาดี
เบิ่งถ่ายโอ้ถ่ายใหญ่ๆนะครับเงาหางใหญ่ๆนมสีเต้าครบนะครับ
บริษัทนี้แยกตัวครับกล้วยนี่เนี่ย
เบิ่ง บ่มีตำหนิเนาะ
ประกันตำนี้ให้เลยครับนี่ตัวนึง
ประกันตำหนินะครับ อันนี้
นี่กับแม่สาวกันผสมแล้ว
อันนี้ก็แม่สาวใหญ่เนาะแม่
ผสมไปแล้ว
ผสมไว้กับพ่อใดไว้ครับ
เจ้าซันโบ
เจ้าซันโบนะ
โอ้เจ้าเจ้าสิงโตขาว
โอ้เจ้าสิงโตขาวเนาะ
ผสมกล้วยเผือก ผสมกล้วยเผือกไว้
ผสมข้อยเผือกนะครับ เบื้องหน้านะครับ ได้จักเดือนแล้วครับ
ผสมได้สอง ได้ได้อาทิตย์กว่า
ได้อาทิตย์กว่านี่เนาะนะครับ ยังบ่ทันตรวจท้อง
แกเพิ่งเป็นสัตว์เลย
อ๋อเพิ่งเป็นสัตว์นะครับ
ได้หัวหัวก็ผสม
ตาแต้มแจ้มจ้ำนะครับ
สูงร้อยสี่สิบห้า
เอิกบักเผาใหญ่ๆนะครับ สูงร้อยสี่สิบห้านะครับแม่
แม่สาวแม่สาว
แม่สาวท้องแรก
แม่
อันเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นห้าพันบาท
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ พี่น้องเอาแข้งขาใหญ่ๆลำโตดีนะครับ
ครับผม ครับ
เอาเบิดแล้วเนาะ
นี่ยังนี่ยังตัวหนึ่ง
โอ้ ยังตัวนี้เนาะ
อันนี้
อันนี้นี่
ผสมแล้ว
ผสมได้ยักเดือนแล้วครับ
เพิ่งผสมซ้ำกันเหรอ
ผสม
หัวก็แยกลูกออก
โอ้ผสมยังบ่ทันฮอดอาทิตย์เนาะ
ลูกสองนี่ผสมไว้เนี่ย
โอ้ลูกที่สองเนาะนี่เนาะ
แม่นแม่น
สูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูงร้อยสี่สิบเป็นสี่สองสี่สามเนี่ย
สูงร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามนะครับ พี่น้องเบิ้งหัวนกนกนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับผม
เป็นแม่ท้องที่สองเนาะ
แม่ทองที่สองครับ
นะครับห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับ
พี่น้อง
ครับ
เบิ่งเอานะครับ
หมดละ
ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสาม
ขอบคุณเป็นเพื่อนงามครับผม
พอบักเบนค่อยงามนะครับ
ครับผม
สนใจก็โทรเข้ามาเนาะครับเนาะครับเอาโชคๆกันมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงน้อง อันนี้แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูก
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียแม่เพิ่น
คนขายกับผู้แม่ฮะ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะ
สูงร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองนะครับ ลูกเพิ่นเป็นสายใดเนาะ
ลูกอัศวิน
ลูกอัศวินนะครับ
สองเดือน
ได้สองเดือนโอ้ลูกทรงลูกสวยเนาะ ลูกที่ใดครับ
ลูกที่สามลูกที่สี่
ลูกที่สามที่สี่นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ผม
แม่น ก็ไปหาสิบเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ด
จากกล้วยราคาสองสามแสน
ครับ โอ้ยครับพี่น้องลงหลายเนาะ
อืม
เหลืออยู่ห้าสิบเจ็ดห้าหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้เนาะ
ต่อได้
ต่อรองได้นะครับ
อืม แม่กับแม่
แม่นั่นเด้
แม่นั่นกะ แม่น่ะเป็นลูกของอ่าใบยกแม่มัน
แม่มันเป็นลูกของใบยกเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ท้องอ่าบิ๊กอุทัยรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ตรวจท้องเรียบร้อยได้เลย
ท้องกับบิ๊กอุทัย
มีใบมีหลอดครบ
มีใบอีหลอดครบนะครับ สูงหลายไปไหนครับแม่น
ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่นะครับพี่น้องโอ้แม่ใหญ่ๆท้องที่ใดก็ครับ
นี่ท้องที่สาม
ท้องที่สามนะครับพี่น้องเปิดไว้
ห้าสิบเจ็ดเหมือนกัน
ห้าสิบเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ถ่ายก่อน ถ่ายโอ้
หางดีหางเง่า
เงาหางใหญ่ๆ
ลูกใบยกรับประกันเลย
หาง หางลำลามนะครับ
ตัวนี้
นะครับเบื้องหน้านะครับพี่น้อง ตาแต้ม
สไตล์
นะครับ
สไตล์ใบยกนั่นก็ยังสั้นๆล่ะ
ครับสไตล์ใบยกเนาะนี่เนาะเบื้องลำโตนะครับแม่อ่างๆนะครับเบิ้ลแล้วเนาะ
แม่น ไม่ได้ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
สองศูนย์สี่สี่
สองศูนย์สี่สี่
ฝากพี่น้องใครอยากเปลี่ยนอยากแลกก็ได้เด้อว่าเป็นหยัง
อยากเปลี่ยนอยากแลกก็ได้เนาะ
เออเปลี่ยนง้วกล้วยเปลี่ยนหยังก็ได้เบิดเปลี่ยนห่านเปลี่ยนกระมังเปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนสร้างเปลี่ยนได้เบิด
<laughs> ขอให้โทรมาแม่นบ่ครับ
คอยโทรมาว่า
ขอให้โทรมาคุยมาถามเบิ่ง
แมน
นะครับเอาสนใจก็โทรเข้ามาเนาะ ครับ
ศูนย์แปดห้าเจ็ดห้าแปดสองศูนย์สี่สี่ยายหนงตามมารับสาย
ครับ ครับยายหนงตาหมากนะครับพี่น้องเอา โชคโชคกันหมานครับ ครับคลิปนี้มีประมาณสำนี้เด้อครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดบ้านเทื่อม สนใจอยากมาเบิงมาหามาซื้อมาแวะนะครับพี่น้องก็เข้ามาเบิงมาชม ถ้ามาบ่ได้อยู่ไกลกับเบิง คลิปอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นสื่อสารให้พี่น้องเขาได้รับชมรับเบิงนะครับพี่น้อง ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อ้ายทิตนำเด้อครับพี่น้อง สุดท้ายนี้สวัสดีครับ